เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ไม่ทำ เฮ้ย
ไม่ธรรม
มุกแค่นี้กูคิดไม่ได้
ไอ้หมาแตก
จ้า
พี่ก็ต้องไปแบบ ชัยยามิตรชัย
ไปเลยจ้า
ไป
เอาละ
ไปจัดการไปฆ่ามันให้หมดเลย
กูคาดหวัง กูคาดหวัง
มานี่ พี่โมโหนะ ป๋านัน วันนี้พี่
วะ
ชื่ออะไรวะ
กิษณุ
พี่อะไร วันนี้พี่กฤษณะ
เออ
จะไปฆ่าไอ้อาสนัย
สุดยอด
กัมมันตกซีกาฮะ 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 กัมมันตกซีกา กัมมันตกซีกาฮะเอ้ยกัมมันตกซีกาฮะ
กอมมันดูสิด่าไอ้
เอาละ ถ้าเกิดกูอยู่ดูกูไม่ใช่ลูกคน
พี่ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้า
กัมมันตกซีกาฮะ กัมมันตกซีกาฮะ
แรงอีกแรงอีก
กัมมันตกซีกาฮะ
ไปอีกไปอีก
กัมมันตกซีกาฮะ
เฮ้ย ไปทางนู้น
โอเค
มีคนมาช่วย